ฮัลโหลทุกคนวันนี้คัดรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาให้อีก 1 คันนะคะ CR-V 2.4e คันนี้เป็นรถปี 2019 ไมล์วิ่งไปน้อยไม่ถึงแสน ทุกคน คันนี้นะคะ รถสวยฉ่ำวาวมากนะคะสำหรับใครที่ตามหา Black Beauty นะคะ รถสีดำอยู่นะคะ เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เอาล่ะนะคะ Honda CR-V 2.4e กระจังหน้าโครเมียม H แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้า Daylight นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีกู๊ดเยียทุกคนนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะกรอบหน้าต่างเดินลายเส้นโครเมียมมาให้นะคะ เพิ่มความ luxury ให้ตัวรถไปอีกนะคะ มือจับนะคะมาพร้อมกับการรองกันรอยโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ กุญแจก็ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ กับมือจับ unlock กันได้เลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ก็เป็นรถนะคะที่ยอดนิยมติดตลาดมากๆ ทุกคน CR-V ใครไม่รู้จักก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมนะคะคันนี้ให้ดูกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีกล้องมาให้1ตำแหน่งนะคะ คิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ นี่แตะปุ่มย่างนะคะ ก็เปิดท้ายไฟฟ้านะคะ ขึ้นไปดูกัน นี่นะคะ สวยๆเลยทุกคนนะคะ และคันนี้ก็เป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังห้องสัมภาระนะคะ ไม่ได้เท่านี้นะ เดี๋ยวซูมเอาให้ดู นี่เลยนะคะ เก็บด้านล่างก็ได้นะคะ แยกเป็นสัดส่วนนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพื้นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มขึ้น เพื่อนก็พับราบไปได้เลยนะคะ มีที่นั่งปรับแยกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ รถภายในนะคะ กลิ่นหอมสดชื่น เย็นฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ความโปร่งโล่งสบายและสะอาดนะคะคันนี้เห็นได้ชัดเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ด้านในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ บรรยากาศภายในเป็นยังไงตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในทุกคนนี่ CR-V แน่นอนนะคะ และนี่คือดีไซน์ที่แบบเห็นแค่เบาะเท่านี้พลอยก็รู้แล้วว่าเป็น CR-V เพื่อนๆเช่นกันใช่ไหมคะ มีตัดเย็บลายฉลุนะคะ สลับ นี่ค่ะ เป็นหนังสีดำแบบนี้ และที่พักแขนของ CR-V ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ที่วางแก้วแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ทุกคนนี่มีช่องแอร์ด้านหลังให้ 2 ช่องนะคะ และยังมี ช่องชาร์จแบตนะคะ เป็นตัว USB นะคะ มาให้ 2 ช่องตรงนี้เลยนะคะ ที่นั่งด้านหลังก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะกลางเก๋งมีไฟ LED มาให้เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ และนี่คือ ความเย็นนะคะ จากพัดลมนะคะ ช่องแอร์ทั้ง 4 ตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละมาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ คนขับล่ะ มี option อะไรให้บ้างนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าที่นั่งคนขับนะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยของคันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยมากนะคะ รับสายวางสาย speaker นะคะ กดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงจอนะคะ ก็จะเป็นจอแบบ touch screen นะคะ ให้หมดเลยไปได้ทุกเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันค่ะสำหรับกล้องด้านหลังนะคะ ก็จะมีเลนส์นำสายตามาให้แบบคมชัดแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะให้ดูว่าพลอยจะปรับแรงลมนะคะ ได้ที่หน้าจอแบบนี้เลย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคุณก็จะได้แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ในส่วนของโซนเกียร์นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้ Econ Mode อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ Power Outlet ก็มาพร้อมเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ให้ 2 ดอกเลยนะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ และตรงนี้ โอ้โห ช่องชาร์จไฟเยอะมากๆ USB HDMI มีให้ครบเลยนะคะ คันนี้เพื่อนๆรออยู่ใช่ไหมว่าไมล์เท่าไหร่ รถปี 19 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 64,395 ไมล์วิ่งไป 600,000 นิดๆเท่านั้น เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะนี่ book service ก็ติดรถมาให้ด้วยนะคะ ภาษีพรบทุกอย่างต่อให้ครบแล้วค่ะ อยากได้คันนี้นะคะ ประหยัดไปหลายแสนเลยนะคะ ราคาพิเศษเพียง 789,000 บาท 789 เท่านั้นผ่อนเพียง 13,000 นิดๆนะคะ 300 something โอ้ยจำไม่ได้อะลืมเลยทุกคนขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวพลอยพิมพ์ไว้ให้นะคะ ด้านล่างได้เลยนะสำหรับรายละเอียดนะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับนะคะของสาย H อยู่แล้วนะคะ ฝากกันไว้อีกหนึ่งคันคันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ